สร้างความรู้ คู่คุณธรรม นำอาชีพ เน้นเทคโนโลยี การนำเสนอรายงานสรุปผลการนิเทศ รอบครึ่งปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ ติดตามรายงานสรุปผลการนิเทศ จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช ตั้งอยู่ที่เลขที่ 144 หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 กระทรวงศึกษาธิการ โดยกรมการศึกษานอกโรงเรียน ได้จัดตั้งศูนย์การบริการการศึกษานอกโรงเรียนพร้อมกันทั่วประเทศจำนวน 789 แห่ง โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวงกรม พุทธศักราช 2534 ประกอบกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการจัดการศึกษาในสถานศึกษา สังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน พุทธศักราช 2536 เป็นสถานศึกษาในราชการบริหารส่วนกลาง สังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน พุทธศักราช 2536 ข้อ 6 ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องจัดตั้งศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอ กิ่งอำเภอ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 มีฐานะเป็นสถานศึกษาและส่วนราชการระดับอำเภอ โดยอำเภอห้วยราช มีชื่อว่า ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอห้วยราช มีนางระวีวรรณ ทรงศรีวิไล ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดบุรีรัมย์ มาทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอห้วยราช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ถึงปีพุทธศักราช 2538 ต่อมาได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 ประกาศตอนพิเศษ 60 ง ในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2551 มีผลบังคับใช้ในวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2551 และประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อสถานศึกษา เป็นศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช เรียกชื่อย่อว่า กศน.อำเภอห้วยราช ปัจจุบันมีนางสาวณัฐนิชา อินทรโสภา เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 22 คน มีกศน.ตำบลในเขตบริการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลห้วยราช กศน.ตำบลห้วยราชา กศน.ตำบลสนวน กศน.ตำบลบ้านตะโก กศน.ตำบลสามแวง กศน.ตำบลโคกเหล็ก กศน.ตำบลตาเสา และกศน.ตำบลเมืองโพ รายงานสรุปผลการนิเทศ รอบครึ่งปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระหว่างเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 ถึงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 ดังนี้ การนิเทศตามนโยบายเร่งด่วน ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ที่สนองตอบยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ได้แก่ โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.และโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การปรับระบบทดสอบวัดผลและประเมินผล ตลอดจนการพัฒนาระบบนิเทศการศึกษา การกำกับติดตามออนไซต์และออนไลน์ ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ การพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น เน้น New Skill Up Skill และ Reskill การส่งเสริมการจัดการศึกษาของผู้สูงอายุ ได้แก่โครงการพัฒนาทักษะชีวิตจิตอาสา แบ่งปันหล่อเลี้ยงปัญญาผู้สูงอายุ นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนให้กับประชาชน ตลอดจนการสร้างอาสาสมัครกศน. เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชนอีกด้วย ด้านองค์กร สถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้คุณภาพ กศน.อำเภอห้วยราช ได้ยกระดับมาตรฐาน กศน.ตำบล ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สำคัญของชุมชน ได้แก่ โครงการกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ สถานศึกษาส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนอื่นๆ ได้แก่ โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จำนวนกลุ่มเป้าหมาย 204 คน จำนวนผู้เรียนที่จ่ายได้ 194 คน และจำนวนผู้เรียนที่ไม่สามารถจ่ายได้จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 95.09 โครงการ กศน.ปักหมุด สถานศึกษาดำเนินการสำรวจและรวบรวมข้อมูลกลุ่มเป้าหมายจำนวน 64 คน ดำเนินการติดตามพบตัวตนจำนวน 64 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และโครงการพาน้องกลับมาเรียน นักศึกษาทั้งหมดจำนวน 3 คน ติดตามพบตัวตน 3 คน ไม่ประสงค์เรียนต่อ 2 คน และเรียนต่อระดับประถมศึกษา 1 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การดำเนินงานตามภารกิจต่อเนื่อง สถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย มีจำนวนผู้เรียนจำนวน 70 คน มีครูอาสาสมัครเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีผู้เรียนจำนวน 946 คน แบ่งเป็นนักศึกษาเก่าจำนวน 735 คน และนักศึกษาใหม่จำนวน 211 คน จำนวนผู้เรียนที่มีสิทธิ์เข้าสอบ NNET มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ 150 คน จำนวนผู้เข้าสอบ 118 คน จำนวนผู้ขาดสอบ 32 คน คิดเป็นร้อยละ 78.66 ร้อยละการเข้าสอบปลายภาค จำนวนร้อยละผู้เข้าสอบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 9.89 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 11 โครงการ โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายจำนวน 2,372 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 2,372 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างพื้นฐาน เป้าหมาย 96 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 102 คน คิดเป็นร้อยละ 100 หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมาย 138 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 141 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมายจำนวน 42 คน ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 42 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 40 คน ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 45 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และการดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กำหนดกลุ่มเป้าหมายจำนวน 60 คน ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 60 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และปีพุทธศักราช 2565 โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายจำนวน 980 คน มีผู้รับบริการทั้งสิ้นจำนวน 1,262 คน โดยมีการดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. โครงการจัดซื้อหนังสือ สื่อสำหรับห้องสมุดประชาชน 2. กิจกรรมบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยราช 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน และ 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ คุณธรรมเด่น เน้นอาชีพ เสริมสร้างเทคโนโลยีสู่ชุมชน ด้วยเหตุดังกล่าว ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ และเหมาะสมกับทุกช่วงวัย เสริมสร้างวินัยและคุณธรรม นำเทคโนโลยีสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ผู้รายงานสรุปผลการนิเทศ รอบครึ่งปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ขอจบการนำเสนอข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใด ผู้นำเสนอข้อมูลต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยราช สวัสดีค่ะ